บ้านที่อ้อมพามาดูวันนี้ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ในโครงการค่ะ แต่ว่าเป็นบ้านเดี่ยวอยู่ในโครงการเก่านะ คือพี่เขาซื้อบ้านมาแล้วเขาก็มาทำปรับปรุงใหม่ ซึ่งความน่าสนใจอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยเขาเป็นบ้านประหยัดพลังงานค่ะทุกคน หลายคนอาจจะไม่รู้เวลาเราสร้างอาคาร เราสร้างคอนโด เราแบบทำโครงการหมู่บ้านอย่างเงี้ย จะมีผู้ออกแบบที่ทำงานร่วมกับสถาปนิกคือเป็นผู้ออกแบบงานระบบอะไรพวกนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งผู้ออกแบบงานระบบนั้นคือเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวจะประหยัดพลังงานอะไรยังไงใส่ฟังก์ชันอะไรไปบ้าง วัสดุอะไรบ้าง อ้อมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะ
พี่เป้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่เป้ค่ะ ผู้ออกแบบงานระบบ
ครับผม
เอ ในฐานะที่พี่เป้เป็นผู้ออกแบบ
ครับ
งานระบบอะไรพวกนี้เองอยู่แล้วเนาะทำทั้งอาคารแล้วก็บ้าน
ครับ ครับ
พี่เป้ทำงานร่วมกับสถาปนิกใช่ไหมคะปกติ
ครับ
แล้วการทำบ้านคนอื่นมาเยอะเนี่ย พี่เป้มีการเอาแบบเอา pain point ต่างๆ มาปรับใช้กับบ้านตัวเองยังไงบ้างคะ
อ๋อครับก็เราก็ให้โจทย์กับทางสถาปนิกนะครับว่าเราเราอยากได้อะไรฟังก์ชันที่เราเลือกใช้เรามีพ่อแม่ลูกเราสี่คนเราก็อยากได้ที่จอดรถสี่คันจะเขาเรียกว่าจอดไม่ซ้อนกัน
ค่ะ อ๋อเรียงหน้ากระดานเลยอ่าไม่หน้าข้างหน้าใหญ่เลย
ครับหน้ากระดานเลยเข้าออกได้สะดวก ใช่ เราอยากได้โซลาร์เซลล์นะดูแลมันทนได้ง่ายนะครับอ่าเราอยากได้
ค่ะ ค่ะ
laundry อยู่ชั้นสองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผม concern ก็คือเราสายงานเราก็คือเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรรมเราก็อยากให้บ้านเราประหยัดพลังงาน
อันนี้สำคัญเลย
อ่า ใช่เราก็อยากให้ทางสถาปนิกช่วยไกด์เราช่วยแนะนำเราก็คือทิศทางของห้องต่างๆเราก็
ค่ะ
concern ถึงเรื่อง ทิศทางแดดลมฝนต่างๆนะครับให้ประหยัดพลังงานเราก็
ค่ะ
concern ถึงเรื่องความร้อนที่ไหลเข้ามาในบ้านแล้วเพื่อประหยัดพลังงานเราก็มีโอกาสเราก็เลือกใช้วัสดุฉนวนยางเข้ามาจุดจุดไหนที่เราใส่ได้เราก็ใส่นะครับทำ
อืม พวกพวกเอ่อบนบนฝาอ๋อ
หลังคาฝ้าหลังคาผนังต่างๆใช่ครับเราก็พยายามใช้ให้ให้เยอะที่สุดใส่ได้เราก็ใส่เพื่อประหยัดพลังงานครับ
ผนังด้วย อ๋ อ อ้อมขายไปว่าบ้านหลังเนี้ยเอ่อความน่าสนใจเขาอยู่ที่เป็นบ้านประหยัดพลังงาน
ครับผม
อ่าแต่ถ้าคุยเฉยๆอาจจะไม่เห็นภาพต้องรบกวนพี่เป้พาทัวร์บ้านละค่ะ
ครับ ได้ครับยินดีครับครับผม
<laughs> ได้เราเริ่มจากตรงไหนกันดีคะพี่เป้
อ๋อหน้าบ้านเลยก็ได้ครับ
หน้าบ้านเลย
เราเข้ามาเนี่ยก็นี่ผมก็เรียกว่าอ่าที่เป็นเอา feel สไตล์ญี่ปุ่นซังเคนเราก็ถอดรองเท้ากันตรงนี้นะครับก็หน้าหน้าที่ของซังเคนก็คือลดฝุ่นแล้วก็ตอนอย่างที่เรียนคุณอ้อมครับบ้านเราประหยัดพลังงานห้องต่างๆด้านนี้ผนังบ้านเป็นด้านทิศตะวันตก
ค่ะค่ะ ค่ะ ทางเนี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับเป็นทิศตะวันตกเลยเอาฟังก์ชันของ back of house เข้ามานะครับอย่างเช่นห้องเก็บของห้องเก็บรองเท้าห้องเครื่องไฟฟ้าต่างๆอืมอันนี้เป็นห้องน้ำห้องเก็บของต่างๆอยู่ที่ตะวันตกนี่ก็คือความร้อน
ค่ะ อืม
ไม่ผ่านเข้ามา
คือพวกฟังก์ชันที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเราเอามากองไว้ทิศนี้เนาะเพราะมันจะได้ไม่ร้อนเวลาเราใช้งานในบ้านจริงอ๋อนี่
ใช่ครับ ใช่ครับอืมแล้วก็ไม่เปลืองระบบปรับอากาศ
โหแล้วจุมากห้องรองเท้าแบบใหญ่มากแต่ห้องน้ำเข้ามาเราก็จะเจอห้องน้ำตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับก็ยุคโควิดนะครับเราก็ล้างมือได้สะดวกครับเข้ามาในห้องน้ำก็ล้างมือได้สะดวก
ค่ะ ก่อนเข้าบ้านค่ะ
จากบ้านใช่ครับ
ส่วนทางนี้ก็ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของ
ที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับห้องก็เรียกว่าห้องเก็บของอุปโภคแล้วกัน
ห้องเก็บของมีแยกด้วย
ก็อุปโภค
<laughs> โอ้ยสุดยอด
<laughs> ต่อไปนะครับก็เป็นโซนของ
ค่ะ
living area อันนี้ก็เป็นครัวฝรั่งนะครับเวลาเข้าเราเข้ามาถึงบ้านเนี่ยก็พูดตามตรงก็ขนของสัมภาระอะไรต่างๆแล้วก็มากองกันตรงนี้ก่อน
อ๋อก็เลยเอา
ครับแล้ว
island นี้มาไว้ตรงกลางบ้านเลยใช่ไหมคะ
มาวัน ใช่ ก็ครัวฝรั่งนะครับผมก็ลองเลือกใช้วัสดุจริงๆก็เราดูมาหลายตัวเหมือนกันอันนี้ก็สรุปออกมาเป็นแกรนิตก็มีความคงทนค่อนข้างเขาเรียกว่าคงคงทนมากนะครับก็เราก็ใช้แกรนิตสำหรับทั้งครัวฝรั่งแล้วก็ครัวไทย
อืม พอถัดมาทางนี้ก็จะเห็นว่าแบบเขาเชื่อมต่อเป็น Open Plan เลยเนาะ
ใช่ก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะ ทานข้าวเรานะครับก็เราก็
ค่ะ
เราก็เลือกไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับบางทีเผื่อถ้าเกิดมีมีญาติมาอย่างเงี้ยครับเราก็พอรองรับได้แล้วก็ผมก็ชอบ concept ของ bench นิดนึงนะครับก็คือ bench เนี่ยก็ก็ทำให้นั่งได้สะดวกแล้วก็บางทีเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับอืม
อืม ได้ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือโซน living area นะครับ
ค่ะ
อ่าก็ผมอยากได้ concept คุยกับทางสถาปนิกครับอยากได้ concept ของเขาเรียกว่า private garden
ค่ะ
living area เนี่ยก็คือเราก็จะได้ตัว private garden เข้ามาเสริมทำให้ห้องดูโปร่งโล่งนะครับ
อย่างหนึ่งเพดานก็สูง
ใช่ครับ
ตรงนี้อันนี้คือเป็น request เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับก็ตอนแรกเราก็ปรึกษากับทางสถาปนิกครับเราก็อยากได้ของ double volume นะครับ
ค่ะ
แต่พอเรามาใช้พื้นที่ดูแล้วเราก็เออเสียดายพื้นที่พอความสูงเท่านี้เราก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแล้ว
อันนี้สูงเท่าไหร่คะพี่เป้
อ่าสี่เมตรยี่สิบครับ
อ๋อสี่เมตรแปลว่าข้างบนอ่ะมีห้องอีกอ๋อเพื่อไม่ให้เสียพื้นที่ไปเนาะ
มีห้องอีกอ่าเดี๋ยว นะ ใช่ครับน้องอ้อมครับอันนี้ก็โซนแนะนำเหมือนกัน อันนี้ก็คือโซน semi outdoor
ค่ะ
ครอบครัวเราก็ใช้เวลาที่นี่กันเยอะมากนะครับก็คือโซนเขาเรียกโซนปิ้งย่างแล้วกัน
อืม เป็นยางชาบู
ใช่ครับแล้วก็เราก็มีปลั๊กเตรียมไว้หลายจุดเหมือนกันเผื่อเรามีเขาเรียกหลายหม้อหลายหลายรูปแบบ
คือพี่เป้วางแผนไม่ไม่ไม่ลัดวงจรแน่นอน
ใช่ แน่นอนผมผมเตรียมไว้สายไฟขนาดใหญ่ครับเพียงพอสำหรับเตาไฟขนาดใหญ่
อ๋อ แปลว่าขยายโต๊ะได้นะเนี่ยตรงเนี้ย
ได้ครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวพาน้องอ้อมมาดูห้องที่สำคัญของครอบครัวเหมือนกันก็คือห้องทำงานนะครับ
ห้องทำงานอ่ะตอนนี้เป็นประตูบานเลื่อนเนาะ
ใช่ประตูบานเลื่อนครับ
อ๋อบานเลื่อนปิดได้อันนี้เป็นห้องทำงานพี่เป้เองเหรอคะ
อ่าเป็นห้องทำงานของแฟนมากกว่าครับ
ห้องทำงานพี่ชุ
ใช่
อ๋อมีสองโต๊ะด้วยพี่เป้
ใช่ก็บางทีเราอาจจะมาทำงาน sharing กันครับอ่า
อ๋อ
บางทีก็ก็เรียกแชร์แอร์ละกัน
แชร์แอร์โอเคอ๋อแล้วมันก็เลยทำบานปิดไว้จะได้ไม่ต้องเปลืองแอร์ไหลไปไกลเนาะ
<laughs> ใช่ครับ อืมอันนี้ก็พี่ชูเขาทำงานเกี่ยวกับด้านไอทีเขาก็ทำงานติดต่อต่างประเทศก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันอ่าก็เลยเราก็ดีไซน์ห้องนี้ให้ให้แกได้อ่าเขาเรียกทำงานได้
ค่ะ
relax ค่อนข้าง ผ่อนคลายนะครับ ก็มีพวกลูกมองเป็นสวน นะครับแล้วก็บางทีก็เหมือนกับมองเห็นกิจกรรมของคนในบ้าน มองเห็น living area มองเห็นครัวฝรั่ง
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งมองเห็นประตูทางเข้าถ้าเกิด
เพราะเป็นกระจกล้อมเลยใช่
ใช่ ถ้าเกิดใครเข้ามาในบ้านก็มองเห็นได้ ต่อไปก็เป็นห้องที่มีการเชื่อมต่อไปอีกห้องหนึ่งนะครับ
อ่าค่ะ
มีกิจกรรมเข้ามาก็คือ เป็นห้องยิม
ว้าว
ห้องยิม
อันนี้อุ้ยแต่ห้องยิมสวยมาก เพราะห้องยิมวิวเขาสวยเนอะเพราะแบบเป็นห้องหน้ากว้าง
ใช่
take view ตรงนี้พอดีเลย ห้องนี้ตั้งใจทำให้เป็นห้องฟิตเนสเลยเหรอคะ
อ๋อ จริงๆแล้วห้องเนี้ยครับผมก็เผื่อไว้สำหรับเป็น living area ในอนาคตด้วย สมมุติเราสูงอายุขึ้น ห้องนี้ก็เป็น living area แล้วผมก็สามารถอ่ะเขาเรียกมองสวนได้อย่าง
อ๋อ
อ่าได้
ก็เลยเตรียมห้องไว้สวยหน่อยใช่ไหม
ครับ ตอนนี้กิจกรรมเรายังอ่ายังก็ยังให้เป็นให้ลูกๆได้มาใช้กิจกรรมของฟิตเนสไปก่อน
อ๋อ
ครับ แล้วก็มีประตูที่เชื่อมต่อไปถึงห้องนอน ถ้าเกิดกรณีเราสูงอายุขึ้นมา
อ๋อมันก็จะเหมือนกับว่าตรงเนี้ยเป็น
ครับ
living ของห้องนอนอีกทีหนึ่งผู้สูงอายุ
ห้องนอนทีหนึ่ง
ซึ่งห้องนอนจริงๆก็คือห้องนี้
ใช่
อ่าที่ตอนนี้เป็นห้องอเนกประสงค์เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับเนี่ยเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องนี้เราก็เตรียมห้องน้ำ เผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่เราเตรียมฟังก์ชัน ของอ่า Universal Design ไว้พร้อมแล้ว
อ๋อใช่ด้วย
ครับ
พื้นก็คือเป็นระนาบเดียวกันหมดเลยเตรียมไว้แบบ
ใช่
wheelchair กว้างมากเลยนะทุกคนใช่ไหม wheelchair เข้าอะไรอย่างงี้ได้สบายเลย
เราเตรียมความกว้างไว้ วีลแชร์หมุนได้รอบตัวเองเลยนะครับครับผม
โอ้
เดี๋ยวออกประตูไปเนี่ยครับก็เป็นเชื่อมต่อที่เป็นอ่า living ส่วนกลางครับ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอคะมันสามารถทะลุได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นประตูอย่างที่เราเรียนนะครับว่าเผื่อผู้สูงอายุใช้งานเราก็เตรียมประตูขนาดใหญ่วีลแชร์ผ่านได้สะดวก
อ๋อนี่ไงเข้ามาก็จะเจอกับครัวฝรั่งและทางนี้ก็เป็นครัวไทย
ครับ ใช่ครับนี่เป็นครัวไทย
คลีนคลีนเลย
วัสดุที่ วัสดุที่เราเลือกใช้ก็เป็นแกรนิตเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นวัสดุที่คงทน
ค่ะ
ฟังก์ชันเนี่ยก็ทางแม่บ้านกับลูกๆก็เป็นคนจัดอ้อมเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือห้องครัวเราอยู่โซนทิศตะวันตก
ค่ะ
ที่จริงอย่างที่เราไล่มานะก็มีห้องรองเท้าห้อง
ห้องเก็บของห้องน้ำแล้วก็ไล่ไปห้องครัวอ่า
ห้องน้ำต่างๆของเก็บ ครัว ก็อันนี้ก็คือแนวความคิดของการประหยัดประหยัดพลังงาน
ค่ะ
ครับ ก็คือ ห้องปรับอากาศเนี่ยก็คือไม่ได้สัมผัสกับผนังที่เป็นความร้อนโดยตรง
ห้องปรับอากาศหมายความว่าห้องที่ติดแอร์
ใช
อ๋อถ้าถ้าเราเลี่ยงทิศตะวันตกได้ก็จะช่วยประหยัดค่าแอร์
่ ใช่ ครับ
ไปได้เยอะ
ต่อไปเดี๋ยวผมพาขึ้นชั้นสองนะครับ ก็จะเห็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องประหยัดพลังงานมากขึ้น และคอนเซ็ปต์ของประหยัดพลังงานมากขึ้นครับ
โอเค ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นประตูที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับต่างจากบ้านทั่วไปก็เพื่อป้องกันแอร์ออก
ค่ะ อ่าอ๋อเพราะว่าเรามี
เออ
living ทางนี้
ใช่เรามี living แล้วก็เปิดเครื่องปรับอากาศต่อไปก็เดี๋ยวผมแนะนำอีกห้องหนึ่งนะครับอันนี้ก็
ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าห้อง
ว้าว
ห้อง man cave แล้วกัน
man cave อ๋อ
เออก็เป็นนะ
แมนยู man cave เชียร์แมนยู
อันนี้อันนี้ก็เป็นห้องทำงานของผมนะครับก็เป็น man cave ก็สไตล์การตกแต่งก็ออก
ค่ะ
loft นิดหน่อยวัสดุเป็นโลหะพวกนี้ครับ
แต่ชอบตรงนี้มากเลยอ่ะมีแบบแอบมีความ
อ่าอันนี้ก็คือเรา เราเก็บของได้เยอะอันนี้ก็ฟังก์ชันหลักๆก็คือเก็บของ
เราใช้เป็นบันไดเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เราก็มีบันไดครับต่อไปน้องอ้อมเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระเอกของโครงการก็ได้นะครับก็คือ
ค่ะ
เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เราเลือกใช้
อา อ๋อทางนี้อยู่ทางนี้เลย
ใช่
อันนี้ก็คือที่บอกว่าเป็นโจทย์ตอนต้นคลิปว่าเอ่อต้องการโซลาร์เซลล์แล้วก็ maintenance ง่ายด้วย
ใช่ครับ
เอาเป็นสาเหตุให้เอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ผมก็เลยปรึกษากับทางสถาปนิกก็ได้คอนเซปต์มาว่าเราก็จะวางไว้ที่ชั้นนี้นะครับ
ค่ะ
โซลาร์เซลล์ที่ผมติดแบบนี้ครับก็คือเรามีเขาเรียกว่าแคทวอล์กอะครับก็สามารถเดินไป
ค่ะ
maintenance ได้ง่ายนะครับ
ก็คือรางเหล็กตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าโซลาร์เซลล์จริงๆประสิทธิภาพเขาขึ้นอยู่กับฝุ่นถ้าเกิดฝุ่นเยอะเนี่ยประสิทธิภาพเขาก็จะลดลง
maintenance ในที่นี้คือไม่ใช่ช่างมาเราเนี่ยแหละออกไปเช็ดเองอ๋อ
นี่ ใช่เราก็
เข้าใจแล้ว
เราก็เตรียมก๊อกน้ำสายไฟอะไรพวกนี้ไว้สำหรับถ้าเกิดเราก็เอาน้ำฉีดได้สะดวก
แล้วก็วางตรงทิศใต้
ใช่ อันนี้เราคุยกับทางสถาปนิกครับก็ทิศใต้นี่คือทิศที่ทางโซลาร์เซลล์เป็นเขาเรียกว่าแนะนำไกด์มาเลยนะครับว่าเป็นทิศที่ ความเข้มแสงได้มากที่สุดได้ตลอดทั้งวันนะครับ
ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกคือทางใต้ได้แสงตลอดใช่ไหมคะอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ตก ใช่ครับ ต่อมานะครับนี่ก็เป็นห้องห้องนอนลูกชาย
ห้องนี้ออกเท่ๆเนาะพี่เป้
ครับผมอันนี้ห้องนอนลูกชายอะครับก็จริงๆห้องนี้ก็ยากนะเพราะว่าเราอยากได้คอนเซปต์ของบ้านประหยัดพลังงานห้องนี้ก็จะโดนแดดโดนแดดเยอะมากโดนแดดตลอดวัน
ค่ะ ทิศใต้ทิศ
ใช่ผนังห้องนี้เป็นผนังโดนทิศใต้
ตะวันเอ่อ คือตรงนี้ใช่ไหมคะที่เราจะหนัก
ใช่ครับตรงนี้เราก็กังวลถึงเรื่องความร้อนที่ไหลเข้ามานะครับ
ค่ะ
เราก็เลยเลือกใช้ฉนวนยางกันความร้อนของ AERO-ROOF นะครับเอาเข้ามาเสริมกับผนังก่ออิฐสองชั้น
เสริมหมายความว่า เอ่อเป็นอิฐมวลเบา แล้วก็ฉนวน แล้วก็เป็นอิฐมวลเบา
ใช่ครับ อ่าใช่ครับเราก็มีเป็นแซนด์วิชครับก็มีฉนวนหนาสิบมิลของ
อย่างนี้ใช่ไหมเป็นแซนด์วิช
AERO-ROOF ที่เราเลือกใช้ครับ ครับ
อ๋อจะเห็นว่า อ๋อไม่น่าพอเราดูจากด้านหน้าบ้านจะเห็นว่า เป็นบ้านที่ไม่ค่อยมีหน้าต่างฝั่งหน้าบ้านเลย
ใช่ครับ
เพราะว่ามันหันไปทางทิศใต้แล้วมันจะร้อนใช่ไหมคะ
ใต้ ร้อนมากครับเรา concern ถึงเรื่องความร้อนเนี่ยครับถึงอยากได้เป็นคอนเซปต์ที่เรื่องประหยัดพลังงาน
อืม
ครับเราก็เลยหาวัสดุที่เข้ามาเสริมด้วย
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นโซนปรับอากาศ
อ๋อใช่ครับ
อ่าใช่ที่พี่เป้พูดถึง
ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูห้องที่วิวที่สวยสุดในบ้านนะครับ
อ๋อ ไม่โดนความร้อนอะไรกับเขาด้วย
ครับผมรอ ใช่ครับ อันนี้ห้องนอนลูกสาวนะครับ
อ๋อ ก็จะออกหวานๆหน่อย แต่คล้ายๆกัน บันไดตรงนี้มันสูงกว่าหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับพอดีอันนี้เราบันไดเราเพิ่มจากอ่าบ้านบ้านเก่า
อ๋อ มันเป็นพื้นบ้านเก่าส่วนที่ยกสูงไปเป็นพื้นพื้นพื้นที่ต่อเติมเพิ่มใช่ไหมคะ
พื้นบ้านเก่า เปิดบ้านใหม่ ใช่ครับ
อ๋อ งั้นขออนุญาตได้ไหม
อ่าเชิญครับ
ขออนุญาตไปดูวิวสวยที่ขายไว้
ครับ
อ่าเขาได้วิว Private Garden พอดี
ใช่ครับ
พอห้องเนี้ยมันไม่ต้องกระทบกับความร้อนอะไร มันก็สามารถทำหน้าต่างบานใหญ่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ห้องห้องนี้อยู่ในทิศเหนือครับเราก็ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องแสงแดดความร้อนเท่าไหร่ครับ
เออเพราะขนาดไม่ได้เปิดแอร์ก็ไม่ร้อนนะ
ใช่ครับ
เนาะห้องนี้ ถัดไปก็น่าจะเป็นห้อง master แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวขอพาไปชมห้อง master bedroom นะครับ
ได้ค่ะ อ๋อ ก็มาแบบ clean ๆเลย พี่เป้ย้ายเข้ามาอยู่ได้นานหรือยังอะคะ
ครับ อ๋อยังไม่ครบเดือนเลยครับห้องนี้
อ๋อ ไม่น่ายังไม่ค่อยมีของ
เตียงก็ยังไม่มา
อ๋อ อันนี้ก็คือเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวจะมาอ๋อ
<laughs> ใช่ครับอืม
เข้าใจละ
แต่ห้องน้ำพร้อมใช้นะครับ
ห้องน้ำพร้อมใช้กันไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
<laughs> ครับ
โอ้มี walk in closet อยู่ตรงนี้ เออลืมคิดไป
อืม อันนี้มี walk in closet นะครับ
เลือกสีกันเองใช่ไหมคะแต่ละคน
อันนี้แฟนเลือก <laughs> ใช่ของเขาเองต่างคนก็ต่างเลือกครับ
อ๋อ ลูกๆก็เลือกของเขาเอง น่ารัก เข้ามาผ่าน walk in closet ใหญ่มาก เจอห้องน้ำมี bathtub ด้วย
อันนี้ ใช่ครับอันนี้เป็นตำแหน่งของเขาเรียกว่าเราซื้อบ้านมือสองมาอันนี้ก็คือห้องน้ำเดิม
เป็นโครงสร้างเดิม
ตำแหน่ง ใช่ครับตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งอ่าง ตำแหน่งสุขภัณฑ์เดิมหมดเลย
อันนี้ก็ของเดิมครับ
อืมเป็นฝั่งบ้านเก่า
อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาน้องอ้อมไปอีกห้องหนึ่งที่ห้องก็สำคัญเหมือนกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าห้อง living room นะครับ
อ๋อ อันนี้คือพอออกจากห้องนอนทุกคนแล้วก็จะเข้ามาเจอกันที่ตรงนี้
ใช่
ใช่ไหมคะ แปลว่าบ้านนี้มีสอง living
อ่าข้างล่างก็เป็นอ่าเป็น living แต่ข้างบนก็อาจจะเรียกว่า family room ก็ได้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค นึกออก แปลว่าใช้พื้นที่ตรงไหนกันมากกว่ากันนะคะ
อ่าจริงๆพื้นที่โซนเนี่ยเราใช้ทั้งวันเลยนะครับเพราะว่ายิ่งเสาร์อาทิตย์เราก็จะอยู่ข้างบนกันไม่ค่อยได้ลงไปข้างล่างห้องเนี้ยมีความสำคัญอีกอย่างหนึงก็คือห้องเนี้ยก็มีเรามีเครื่องปรับอากาศ ใช้ภาระโหลดปรับอากาศค่อนข้างเยอะนะครับเราก็กังวลถึงเรื่องความร้อนที่ไหลเข้ามาแล้วผนังด้านเนี้ยก็เป็นผนังด้านตกใช่
ทิศตะวันตกใช่ไหมเพราะข้างล่างคือครัว
ใช
เห็นไหม่จำได้แล้ว <laughs> อ๋อ อันนี้ก็คือที่มันหนาขนาดนี้เพราะมันเบิ้ลมา
ใช่ เราก็ concern ถึงเรื่องวัสดุที่มาป้องกันเรื่องความร้อนนะครับอ่าเราก็เลือกใช้ฉนวนยาง AERO-ROOF อ่าเข้ามาช่วยอ่าแก้ปัญหาเรื่องของด้านนี้เหมือนกันครับอันนี้ทิศตะวันตกนะครับร้อนมากนะครับ
อ๋อ ก็แปลว่าผนังเนี่ยพี่เป้เลือกใช้ส่วนที่จำเป็นก็คือทิศใต้ทิศตะวันตกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ถึงจะใช้ให้มันเป็น double แล้วก็มีฉนวนตรงกลาง
ครับที่จริงมีส่วนอีกสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือฝ้านะครับผมก็ใช้ฉนวนกันความร้อน AERO-ROOF เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
ฝ้านี่คือเต็มพื้นที่
ใช่ครับก็คือ
เราเราเราไม่จำเป็นต้องเลือกเลย ก็คือเต็มพื้นที่หลังคาเราไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ทั้งหมดที่พี่เป้พาอ้อมทัวร์มาค่ะ บ้านพี่เป้อันนี้เขาตั้งอยู่บนที่ดินขนาดเท่าไหร่คะ
อ๋อประมาณร้อยตารางวาครับ
ร้อยตารางวา แล้วพื้นที่ใช้สอย
อ่าประมาณสามร้อยสามสิบตารางเมตรนะครับสำหรับตัวอาคารแล้วก็มีส่วนเขาเรียกว่าอ่าโซนจอดรถอีกประมาณเจ็ดสิบครับ
รวมๆก็สี่ร้อย รวมที่จอดรถใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณสี่ร้อย
อันนี้เราเรา renovate จากบ้านเดิม
ใช่ครับ
บ้านเดิมเขามีพื้นที่
ประมาณสองร้อยตารางเมตรครับ
สองร้อย ขยายไปสี่ร้อยโอ้สุดยอด
ครับ
ร้อยตารางวาแปลว่าใช้เต็มพื้นที่เลยเนาะ
ใช้เต็มพื้นที่ครับ
ทั้งหมดพี่เป้ใช้งบในการ renovate ครั้งนี้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
เอ่อสำหรับงบก็สถาปัตย์โครงสร้างนะครับประมาณห้าล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนอีกสองล้านห้าก็สองล้านห้าก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะครับแล้วก็มีพวกโซลาร์เซลล์เครื่องปรับอากาศต่างๆแล้วก็ผมก็มีเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือพัดลม
ค่ะ ค่ะ
Make Up Air ตัวเนี้ยครับที่เพิ่มที่ป้องกันเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามา
ไอ้ท่อที่อ้อมเห็นเนี่ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับ
เป็นเหมือนระบบระบายอากาศ
ใช่ครับเป็น Fresh Air เข้ามาผ่านฟิลเตอร์คุณภาพสูง
แล้วที่ตอนเดินบ้านพี่เป้พูดถึงเกือบทั้งหลังเลยเนาะ ก็คือเรื่องของฉนวนกันความร้อน
ครับ
ที่บอกว่าเขาใช้วัสดุยาง อันนี้หมายความว่ายังไงอะคะพี่เป้
ช่วงที่ทำบ้านเราก็หาวัสดุนะครับเพื่อที่ป้องกันความร้อน
ค่ะ
เราก็มาเจอวัสดุของ AERO-ROOF ครับเขาเรียกว่าฉนวนยาง อี พี ดี เอ็ม อ่าเป็นฉนวนยางที่เป็นเขาเรียกว่าศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า closed cell นะครับก็คือเป็นเซลล์ปิดนะครับก็คือตัวเขาอ่ะจะไม่เชื่อมโยงต่อกันแล้วก็ตัวกลางเขาอ่ะก็คือจะมีแอร์แห้งอากาศแห้งครับอยู่อยู่ภายใน
ค่ะ
จากการศึกษาตัววัสดุฉนวนกันความร้อน อี พี ดี เอ็ม ตัวนี้ครับ ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าตัว closed cell ตัวเนี้ยก็มีคุณสมบัติที่ป้องกันความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็มันจะสามารถป้องกันความชื้น ป้องกันไอน้ำได้ดีครับ แล้วก็ได้ศึกษาเรื่องสเปคด้วยนะครับสเปคของวัสดุตัวนี้เขาเรียกว่าค่า K นะครับค่าการนำความร้อนนะค่อนข้างต่ำก็คือนำความร้อนต่ำไปว่าอะไรก็คือเขา
ค่ะ
ป้องกันความร้อนเราได้ดีไม่นำความร้อนเข้าสู่บ้านเรา ลองมาตัดลองมาจับดูแล้วลองใช้งานดูก็ไม่มีฝุ่นไม่ไม่ไม่เป็นใยนะครับผมก็เป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับสมมติเรามาติดตั้งในฝ้าใช้งานในพื้นที่ในบ้านเราก็ผมคิดว่าสุขอนามัยก็ดีนะครับก็คือไม่มีฝุ่นละอองไม่มีใย
คือฝุ่นมันไม่ฟุ้ง อ๋อ
ใช่
แล้วพอเขาเป็นยางก็หมายความว่า ไอเรียกว่าไงมันจะไม่ลามไฟคือเปอร์เซ็นต์การลามไฟมันก็จะต่ำด้วยใช่ไหมคะด้วยด้วยคุณสมบัติของยางเอง
ไฟ ใช่ครับ ก็ ใช่ครับก็คือเราก็ศึกษาสเปคตัวนี้วัสดุตัวนี้ก็เขาเรียกว่าไม่ลามไฟคำว่าไม่ลามไฟก็คือไม่เกิดเพลิงไหม้ห้องนี้ก็ไม่ลามไปห้องอื่นครับเออก็มันก็จะอยู่ในห้องนั้นของเขาเองครับเป็นคุณสมบัติที่ดีที่เราสนใจเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ครับ
งั้นงั้นถามงบเฉพาะฉนวนกันความร้อนได้ไหมคะ อันนี้พอจำได้ไหมอ่ะ
<laughs> เอ่อจริงๆแล้วเราก็หาวัสดุหลายตัวเหมือนกันนะครับเราก็เออมีทั้งถูกมีทั้งแพงแต่ตัวนี้เราคิดว่าด้วยคุณสมบัติด้วยสเปคต่างๆค่อนข้างเราค่อนข้างชอบแล้วก็พอใจนะครับก็ ถ้าเทียบต่อตารางเมตรก็ต้องประมาณร้อยกว่าบาทครับต่อต่อ
ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทต่อตารางเมตรบ้านหลังนี้ใส่ไป
ต่อตาราง เมตร ก็หลังคาเราก็ใช้หมดทุกๆพื้นที่ครับประมาณร้อยห้าสิบตารางเมตร
อ๋อเต็มพื้นที่หลังคาเลยแล้วก็ผนังอีกนิดหน่อย
แล้วก็ ใช่มีผนังด้วยครับคุณอ้อมก็สองทิศเลยทิศตะวันตกกับทิศใต้ด้วยนะ
อ๋อแปลว่าได้ครบทั้งฟังก์ชันความปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมคะสุดยอดสุดยอดอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจขอพิกัดเลยได้ไหมคะพี่เป้
ครับ ก็ตัวแทนจำหน่ายใกล้ๆบ้านน่าจะมีทุกทุกร้านครับ
เอาพวกร้านจำหน่ายวัสดุอะไรพวกนี้เนาะลอง
ครับ
search ดูก็ได้
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่เป้มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่อยู่ดูมาถึงตอนนี้แล้วคลิปหน้าอ้อมจะพาไปเปิดบ้านหลังไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้อ้อมกับพี่เป้ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณน้องอ้อมมากครับครับผม ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ